สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้นะครับตำนานหมากรุกไทยนะครับ เป็นเกมที่เกิดขึ้นนะครับในสมัยอดีตเลยนะครับ นั่นก็คือ เซียนหนูทองนะครับ พบกับอาจารย์จิ๋มลาดพร้าว ต้องขออนุญาต นะครับ อาจารย์จิ๋มและก็ ดวงใจผู้ล่วงลับของอาจารย์หนูทองด้วยนะครับอาจารย์หนูทองฝั่งสีแดงครับ อาจารย์จิ๋มฝั่งสีขาว เกมนี้จะมีการถอด AI ท้ายคลิป ทั้งหมดนะครับ อีกทั้งนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมีการนำเสนอใหม่มาบอกครับ ท่านผู้ชมเห็นหลอดสีขาวและสีดำตรงนี้หรือเปล่าครับ ตรงนี้จะเป็นจุด scouter นะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นต่อและเป็นรอง ถ้าเกิดแถบสีขาวลดลงถึงด้านล่างเนี่ยคือเป็นรองหนักมาก ถ้าแถบสีขาวขึ้นสูงนะครับ จนสีดำเหลือน้อยเนี่ย ก็หมายความว่าสีขาวเป็นต่ออย่างมาก วิธีการดูแบบนี้นะครับ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยการพากย์หมากรุกของเรานะครับ จะไม่มีการบอกแต้มใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าชี้แนะใดๆเลย นะครับ ในการพากย์เกมหมากรุกของคู่นี้นะครับ และคู่ต่อๆไป แต่จะมีการถอด AI ท้ายคลิปแทนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะคิดเองก็ดูในกระดาษ ถ้าเกิดท่านใดที่สงสัยนะครับ ก็ไปดูท้ายคลิปได้ อาจจะมีการถอด AI ทิ้งเอาไว้ทุกจุดทุกมุมนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าจะทำออกมาดีที่สุด นะครับท่านผู้ชมลองดูตรงนี้นะครับ หลอดตรงนี้จะเป็นการบอกท่านผู้ชมนะครับ ระหว่างที่ดูเนี่ย ท่านผู้ชมจะสามารถทราบได้ทันทีนะครับว่า ฝ่ายใดเป็นต่อหรือเป็นรองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็คือการเริ่มต้นหมากเนี่ย คนพากย์เนี่ยจะไม่สามารถบอกได้ใครเป็นต่อเป็นรองนะครับ เพื่อให้เกียรตินักกีฬาด้วย แต่ว่าเราจะมาวิเคราะห์ AI กันท้ายคลิปนะ ฝั่งสีแดงเนี่ยอาจารย์หนูทองครับ ฝั่งสีขาวเนี่ยอาจารย์จิ๋มลาดพร้าวซึ่งต้องขอได้ท่านผู้ชมก่อนนะว่า เราบางทีเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตนักกีฬาโดยตรง จะนำรูปภาพเขามาใส่เลยเนี่ย ยังไม่ได้นะครับ หรือจะเอาชื่อจริงเขามาใส่เนี่ยยังไม่ได้ นะครับ บางทีก็อาจจะเป็นภาพทดแทนไปก็ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งสีแดงอาจารย์หนูทองนะครับ สีขาวอาจารย์จิ๋มลาดพร้าว เกม ได้เริ่มขึ้นแล้ว เปิดมาขึ้นมาครับสีขาวเดินโคน สีแดงเดินโคนด้วยดูหลอด scouter นะครับ มันจะวิ่งตลอดนะครับท่านผู้ชม สีขาวเปิดเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยตอนนี้ AI เนี่ยวิเคราะห์ว่าสีขาวเป็นต่อ สีขาวเดินม้าครับ สีแดงเดินม้า เราดู scouter กันนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยครับ scouter กลับลดลงนะครับ เรารู้ไปเรื่อยๆนะครับ สีแดงเปิดเป็นม้าเทียมครับ สีขาวเปิดเป็นม้าโยงซ้าย สีขาวเดินโคนจะเป็นม้าซ้ายกระบองคู่หรือเปล่าครับ สีแดงเดินเรือ สีขาวเดินโคนครับ สีแดงเดินขุน นี่จะเป็นรูปม้าเทียมโคนในผลหรือเปล่านะครับนี่ม้าเทียมโคนในผลแน่นอนครับ สีขาวเดินเม็ด สีแดงเปิดเบี้ยครับอีเหนาแทงกลิบ สีขาวเดินม้า เปิดเติมขึ้นมาครับสีแดงเดินโคน สีขาวเปิดเบี้ยเชิงครับ สามารถขยายม้าได้ สีแดงเดินเม็ดม้าเทียมโคนในผลปะทะกับม้าโยงซ้ายโคนกระบองคู่ เปิดเบี้ยคู่ริมครับสีขาวจันจิ๋ม สีแดงยันเบี้ยครับมอนยันหลัก แต้มนี้สีขาวแทงสวนเลยครับ ผจญช้างสารนะครับ ไม่ยอมเสียเบี้ยนอกเบี้ยใน สีแดงเดินเบี้ย จุดที่1 AI สีขาวเดินขุนครับ สีแดงเดินขุนด้วยเก็บขุนใส่กระเป๋า สีขาวเดินเรือครับเตรียมตัวจะย้ายขุนหรือเปล่า สีแดงเดินขุนครับ สีขาวเดินขุนด้วยสังเกตรูปหมากตอนนี้ครับสเกลเตอร์เนี่ยบ่งบอกว่าสีแดงเป็นต่อเล็กน้อย สีแดงเดินเรือครับ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเม็ด อินทราขว้างจักร สีขาวเดินเม็ดครับ กินตัดแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยครับจุดของม้าซ้าย สีขาวใช้โคนกินครับท่านผู้ชมครับดูการรักษาทรงครับเกมบุกของอาจารย์จิ๋ม สีแดงแทงเบี้ยครับอีเหนาแทงกลิบ ดูจังหวะนี้ของอาจารย์จิ๋มครับดูครับ มนโทนั่งแท่นครับทิ้งเลยครับจังหวะนี้ สีแดงกินสีขาวกิน สีแดงกินตัดไหลทองระเบิดถ้ำสีขาวกินตัดนะครับ ตอนนี้ขาวมีเบี้ยคู่กลางกระดาษและเม็ดยืนแท่นครับดูจังหวะนี้ของอาจารย์หนูทองบ้างครับ อินทราขว้างจักรครับแต้มนี้โอ้โหสลายกองกำลังครับจังหวะนี้สีขาวกิน สีแดงไม่กินครับดูครับความเก๋าของอาจารย์หนูทองครับ ยอเขาพระสุเมนครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีถอด AI ให้ชมนะครับไม่ต้องตกใจว่าเพราะอะไรนะครับตาเดินหมากสีขาวครับ ขาวเดินม้าที่กอไก่สี่ รามสูรขว้างขวานครับและจังหวะนี้ครับอาจารย์หนูทองใช้ม้ากินเข้ามาเลยครับงูไล่ตุ๊กแก สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้โคนกินครับเอาครับจังหวะนี้สีขาวเติมโคน สีแดงเดินม้าขึ้นมาตำแหน่งที่คอควาย6ครับ แต่นี้มีความหมายอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์หนูทอง ต้องขอบอกก่อนว่าประวัติของอาจารย์หนูทองนั้นไม่ธรรมดาครับเป็นจอมโยนหมากที่ รุ่นเก๋าเลยก็ว่าได้ครับอาจารย์หนูทองท่านดีครับ สีขาวเดินเม็ดกลับครับ ทำท่าจะมาไล่โคนสีแดงเดินม้าครับตำแหน่งที่กอไก่5สีขาวเดินเรือครับผูกพันธนาการอย่างแน่นหนาเลยครับ จะมีแต้มเด็ดให้ชมกันหลายช็อตมากนะจังหวะนี้สีแดงเดินเบี้ยครับตำแหน่งที่จอจาน5ครับ สีขาวเดินขุนครับ ดูครับจังหวะนี้ครับอาจารย์หนูทองครับเสิร์ฟเอสเลยครับอีเหนาแทงกลิดครับตำแหน่งที่ชอชิง4สีขาวกิน สีแดงกินดูเหมือนอาจารย์จิ๋มเนี่ยเขาจะไม่ยอมแพ้อาจารย์หนูครับ ดูครับเรือตำแหน่งที่งองู5ครับ พาลีลังทวีปคูกินโคนและมาครับดูจังหวะที่เขาอาจารย์หนูทองการแก้เกมของเขาครับ ดูครับ โอ้โหดูครับประจนช้างสารครับแต้มนี้ขู่กินเรือเลยครับ โอ้แต้มนี้สีขาวกินครับและนี่ครับติดกับดักหรือเปล่าครับสีขาวนั้นกินตัดสีแดงเดินม้าที่ขอไข่สาม องคตควงพระขันครับ จังหวะนี้ดูเหมือนเรือของอาจารย์จิ๋มจะมีปัญหานะครับ สีขาวเดินโคนครับและนี่คือตาที่ผิดพลาดมหันต์ที่สุดครับ สีแดงกินตัดตำแหน่งที่คอควายหนึ่งครับ สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงรุก สีขาวใช้ม้าปิดครับ ตาเดินของหมากสีแดงครับอาจารย์หนูทอง ดูจารย์หนูทองครับ ไก่ทองข้ามห้วยครับ และเกมนี้ครับ อาจารย์จิ๋มเนี่ยขอยอมแพ้เลยครับ มาขอยอมแพ้เลยนะครับท่านผู้ชมครับในจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูการถอด AI กันท้ายคลิปนะครับว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้เราเดินเกมให้จบกันก่อนนะครับ อันนี้ผมถอด AI แล้วเอามาเดินต่อให้ดูก่อนเลยนะครับดูสเกลเตอร์นะครับ สีขาวเนี่ยตกควบเลยครับดูสีดำครับ ไหลยาวมานี่ครับนี่คือสเกลเตอร์ที่บอกท่านผู้ชมนะครับแพ้แน่นอน ผมเดินคร่าวๆให้ดูครับม้าตัวนี้ฟรีแน่แก้ไม่ได้นะครับ เราก็มาทดสอบกันนะครับด้วยการกินเลยแล้วกันนะครับ สีขาวกินดูจังหวะนี้ครับ สีแดงใช้เรือกินท่านผู้ชมสังเกตไหมครับถ้าลงตรงตำแหน่งที่ชอชิงหนึ่งเนี่ย หลับสนิทติดดอนนานครับ มาดูกันนะครับ ลงครับ นาคมุดบาดาล สีแดงลุกครับเรือมเหสวนถ้าขึ้นตาตำแหน่งที่ชอชิงสองนี่หลับแน่ครับเฉียงไปครับ ตกครับโอ้โหจังหวะนี้ขาวหมดหลอดแล้วครับ ไปครับแล้วก็นี่ครับดับชวลา เรียบร้อยครับ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นแบบนี้ครับที่อาจารย์จิ๋มท่าน ขอยอมก็เพราะสิ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู AI ท้ายคลิปกันนะครับว่ามีช่วงไหนบ้างครับที่เป็นช็อตสำคัญนะครับท่านผู้ชม มาดู AI ท้ายคลิปกันนะครับช็อตนี้ครับที่ อาจารย์หนูทองนั้นโยนเม็ดขึ้นมาครับ ดูจังหวะนี้ครับถ้าเกิดสีขาวเนี่ย เดินเม็ดมาผูกนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือท่านผู้ชมคิดว่ามีตาไหนที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับในเกมจริงเนี่ย นะครับอาจารย์จิ๋มเลือกกินเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าถ้าเกิดว่า แปลกๆออกไปจะเกิดอะไรขึ้นกรณีเดินเม็ดครับ ดูกินเดินเม็ดแบบนี้ครับสีแดงเนี่ย กินครับ ท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ครับ สีแดงเมื่อกินแล้วเนี่ยสีขาวใช้ม้ากินเนี่ย ได้ไหมครับถ้ากินปุ๊บเม็ดขาดนะครับ แถมโดนขู่กินสองทั้งนี้ด้วยครับอันตรายสูงมากแต้มนี้บังเอิญครับสีขาวก็ต้องใช้เม็ดกิน พอใช้เม็ดกินแล้วครับจังหวะนี้เนี่ย สีแดงครับก็จะเดินเบี้ย ไล่เม็ด ถ้าถามว่าสีขาวใช้เม็ดกินดีไหม ก็ลองกินดูนะครับสีแดงเนี่ย ก็จะเอาม้ามากินคล่อมครับ โอ้ต้องยอมรับว่าอาจารย์หนูทองนี่จัดจ้านมากครับ ลองสาธิตเลยครับกินครับ สีแดงก็กินนะครับ ดู scouter ครับ นี่คือ scouter ที่จะบอกท่านผู้ชมว่ายังเป็นหลอกผูกกิน2ตัวนี้ ผูกลำบากครับท่านผู้ชมครับอันตรายแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ก็เป็นช็อตหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมกับการถอด AI มาดูช็อตต่อไปครับ ช็อตที่2ครับ ในจังหวะที่สีแดงอยู่ในรูปแบบนี้ครับ บังเอิญครับว่าสีแดงเนี่ย เขาแทงมาแบบนี้ครับ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่ากินเนี่ย กินนะครับในเกมจริงเนี่ยนะจิมเขาเดินเรือมาที่ งองู5นะครับก็จะกินโคนละหมานะครับ ซึ่งตาเนี้ย ถ้าถามว่าเดินอะไรดีสุดนะครับก็ต้องให้ม้ากินธรรมดาครับ แต่ว่าในเกมที่เราเห็นนะครับก็คือจานจิมเขาเดินเรือไปนะครับ สีแดงก็เลยเดินโคนได้นะครับ กลายเป็นว่าจังหวะเนี้ยเขาเอาโคนมาผูกได้นะครับท่านผู้ชม แต้มเนี้ยสีขาวนะครับกินโคนโดนคล่อมเรือนะครับ ดังนั้นอาจจะถอยกลับมาครับท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ครับ เขาก็ผูกสบายแล้วนะครับผูกโคนเอาโคนผูกเบี้ยสบายเลย นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ เกมนั้นเปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชม สีขาวก็จะถูกกดดันมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรองสักโคนอยู่แล้วนะครับผม ในการที่เดินที่ถูกก็คือควรจะนะครับ ก่อนที่น้าจิ๋มจะเดินโคนเนี่ยก็คือ ก็ควรจะกินก่อนนะครับ ควรจะกินนะครับตามความคิดของผมนะฮะ เพราะว่า อย่างนี้มันก็ไม่เกิดอะไรครับแต่ว่าในตามศักแล้วเนี่ย สีขาวเนี่ยนะครับเป็นรองสักโคนครับท่านผู้ชม ก็จะแพ้ปลายเกมตาม scouter ที่บอกเลยครับตาม scouter เลยนะ โอเคครับวันนี้เกมก็จบลงนะครับกับถอด AI แต่ว่าเราจะไม่ได้เปิดจอ Red Code ให้ชมนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio